สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่ต่อยอดความคิดให้กับผู้ประกอบการไทย และมีข้อมูลในการดำเนินธุรกิจให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กับนักธุรกิจสาวสวยด้วยนะคะ คุณกาญจนาศิรประภาธรรม เธอเป็น Vice President บริษัทในเครือของโชคดีกรุ๊ปใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณติ่ง
ค่ะ
ค่ะ ที่บอกว่าสาวสวยยังสวยอยู่เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ ทำธุรกิจตรงนี้มา10 ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าปีที่10 เดือนธันวาเนี่ยค่ะ
เริ่มมายังไง อ๋อ นะ ไปไงมาไงคะ มาจับธุรกิจตัวนี้
ค่ะก็จากที่ว่าเราเป็นคนที่ชื่นชอบทานติ่มซำนะคะทั้งเองและทั้งสามีและทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ อื ม
ก็จากการที่ไปเที่ยวไปฮ่องกงมั่งหรือสิงคโปร์มาเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ติ่มซำเป็นอาหารอะไรที่แบบว่าดลใจอะค่ะ
ค่ะ อื ม
เป็นทานเป็นของว่างหรือ แต่ว่าการตอนที่เอามาทำที่กรุงเทพเราอยากจะให้เป็นที่รู้จักของ คนกรุงเทพแล้วก็แนะนำทุกเวลาเลยนะคะ
อืม
เริ่มต้นจากเปิดเฉพาะช่วงกลางวัน แต่ตอนหลังมาเราก็อยากจะให้ติ่มซำเนี่ย มาเป็นชีวิตประจำวันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยของคนกรุงเทพก็เปิดขยายจนถึง24ชั่วโมงทุกวันนี้ก็เปิด24ชั่วโมงเกือบทุกสาขาค่ะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวต้องขอย้อนกลับไปก่อนที่บอกว่าชอบทานติ่มซำนี่ทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อืม ไปที่ไหนก็เจอติ่มซำก็
ค่ะใช่
ต้องลองละ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะแสดงว่ามันคืออาหารจีน
ใช่ค่ะเป็นอาหารจีนค่ะต้นตำรับก็จะ จากจีนตั้งแต่สมัยโบราณนะคะแต่ว่าจะไปแพร่หลายที่ฮ่องกง
ค่ะ อืมอืม
สิงคโปร์ที่ คนจีนไปอยู่อะค่ะค่ะ
อืม
ส่วนคนไทยก็ทางใต้ก็มีมานานแล้วเหมือนกัน
อืม
ก็ครอบครัวก็ทำมาก่อนซึ่งเป็นน้องชายของแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยที่ว่าสูตรก็มาจากต้นตระกูลเลยอะค่ะ
แสดงว่าก่อนที่จะเริ่มจริงจังก็จริงๆแล้วก็ทำมีพื้นฐานของการทำติ่มซำมาก่อน
ค่ะใช่ค่ะก็โดยที่ว่าน้าชายเขาทำที่หาดใหญ่ค่ะ
ตอน ค่ะ ที่หาดใหญ่ตอนนั้นขายดีไหมคะ
ค่ะก็ขายดีค่ะคนมาเลคนสิงคโปร์เนี่ยมาเขาก็มาแวะทานค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็เป็นรุ่นหลานที่ นำสูตร มาจากที่เดียวกันนะคะแล้วก็แต่ว่าเอามาแยกทำที่กรุงเทพ ค่ะแยกกันทำค่ะต่างคนต่างบริหาร
อืม ค่ะ ซึ่ง ตอนนั้นที่หาดใหญ่ มีแบบนี้หลากหลายประเภทแบบตอนนี้หรือเปล่า
ค่ะก็มีแต่อาจจะไม่เยอะเพราะว่าพอเราทำ ทุกๆ3 เดือนแล้วก็จะเพิ่มเมนูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีการพัฒนา
ค่ะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมนะอ่ะทีนี้บอกว่า ที่บ้านทำอยู่ก่อนแล้วแต่เป็นยังไปตะเวนทั่วเที่ยวทั่วโลกก็ตะเวนชิมทั่วโลกเหมือนกันนะอ่ะทีนี้มาปิ๊งไอเดียได้ไงว่ายังเป็นโชคดีติ่มซำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คำว่าโชคดีติ่มซำเนี่ยก็เรา อยากให้ ลูกค้ารู้จักนะคะว่าจะทานติ่มซำเนี่ยแล้วก็ต้องเป็นโชคดีแล้วคำว่าชื่อว่าโชคดีเนี่ยก็เป็นคำที่ง่ายๆแล้วก็มีความหมาย
ค่ะ อืม
สำหรับคนไทยด้วย
อืม
เราก็เลยใช้ชื่อโชคดีติ่มซำนี่ค่ะ
อืมอันนี้ใครช่วยกันคิดกับที่บ้านไหมคะ
ค่ะก็ด้วยค่ะร่วมกันค่ะคนในครอบครัวค่ะช่วยกันคิดค่ะ
อืม อืม ค่ะ ก็คือว่าโชคดีเป็นคำดีของไทยใช่ไหมคะก็เลยบอกเอาละเอาคำนี้แหละ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะตอนแรกเปิดตัวเรามองธุรกิจไว้แค่ไหนคะ
จริงๆแล้วตอนแรกนี่ก็แค่ว่าเราอยากจะทำธุรกิจเพื่อทำยังไงให้ชีวิตครอบครัวของเราอะอยู่รอดในเศรษฐกิจในช่วงนั้นนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นฟองสบู่แตก
อืม 40 อืมค่ะ
40 41 อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับด้าน cleaning service hygiene service ค่ะเปิดมา8ปี10ปีแล้วแรกๆก็ดีนะคะพอมาเจอ40แล้วโอ้แบบ จะไม่ไหวแล้ว
อืม
คุณแม่ก็เลยบอกว่า ทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เงินสดเข้าทุกวันจะดีที่สุดแล้วอย่างพื้นฐานครอบครัวเราก็ทำตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นของที่เราชอบด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจอะไรที่เราชอบเราชอบทานอยู่แล้วเราชอบทำ มันน่าจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อที่จะได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้เราคิดแค่นั้นนะคะแต่พอเปิดมาได้สักพักหนึ่งก็
อื ม อืม ค่ะ
ลูกค้าก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะปากต่อปาก
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้โฆษณาอะไรมากๆแต่ว่าเน้นว่าผลิตอาหารให้อร่อยแล้วก็ปรับให้เข้ารสชาติให้เข้ากับคนไทยอะค่ะ
อืม
ก็จะรสชาติของติ่มซำของเราจะเข้มข้นหน่อยนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าจะมีผักทานคู่กับผักเนี่ยค่ะเมนูของเราจะมีผักเยอะเป็นเมนูอาหารติ่มซำเพื่อสุขภาพด้วย
อืม เพื่อสุขภาพด้วยนะคะอ่ะไอเดียเริ่มมาละตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากถูกไหมอ่ะทำอยากให้คนไทยได้ทานด้วยแล้วก็
ค่ะ
ใจรักชอบเรื่องของอาหารอยู่แล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยแหมมันก็คงไม่ได้ราบเรียบมันมีอุปสรรคอะไรไหมคะคุณติ๋ม
ค่ะ ก็มีเยอะค่ะก็ทั้งเรื่อง ส่วนใหญ่จะเรื่องแรงงานนะคะ
อืม
เรื่องลูกค้านี่ยังไม่เท่าไหร่นะเรามีความรู้สึกว่าถ้าอาหารเราอร่อยอะอยู่ไหนลูกค้าก็จะไปหาใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ การตลาดของเราจะไม่ค่อยเน้นเลยนะคะช่วงแรกก็ปากต่อปากไปมีอาจจะมีให้แบบแจกคูปองให้ไปชิมแถวใกล้ๆแล้วแวกใกล้ๆในชุมชนใกล้ๆแถวมาบุญครองก็เปิดอยู่แถวนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ พอ พอลูกค้าเริ่มเยอะค่ะปัญหาหลักก็คือเรื่องคนนะคะ
อืม
ปัญหาเรื่องคนนี่จะเป็นปัญหาหนักสำหรับเรา
ปวดหัวตลอดอืม
ใช่ค่ะเพราะยิ่งมีสาขาเดียวเนี่ย
ค่ะ
จะบริหารยากกว่าการที่เรามีหลายๆสาขาใช่ไหมคะเพราะหลายๆสาขาเนี่ยถ้าเกิดสาขานี้มีปัญหาแล้วก็
อืม
rotate
อ
พนักงานจากอีกืสาขามาแทนได้
ม
แต่ถ้ามีสาขาเดียวเราจะจ้างเยอะก็ over ใช่ไหมคะแรงงาน
ค่ะ
ค่าแรงก็สูงเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ต้องให้คนพอดีแต่เกิดว่าถึงเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาจะกลับบ้านขึ้นมา
กลับลากลับบ้านอืม
<laughs> ก็ปัญหาจะหนักค่ะสำหรับแบบพนักงานคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ส่วนใหญ่ปัญหาก็คือเรื่องของคน
ค่ะ
ค่ะแต่ก็มีวิธีจัดการ
ค่ะก็ มีทั้งสองทางนะคะทางหนึ่งก็คือในเรื่องของพนักงานเราก็จะดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวนะคะเริ่มแรกนะคะแต่พออีกสักระยะหนึ่งพอเราขยายหลายๆสาขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ปัญหาก็จะเริ่มลดน้อยลงก็ตรงที่ว่าเรานำระบบบริหารจัดการเป็นรูปแบบขององค์กรนี่ค่ะเข้ามามีการอบรมมีการพัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้สวัสดิการอะไรดีขึ้นพนักงานเขาก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะจะมีพนักงานรุ่นแรกๆที่อยู่กับเราเกือบ10 ปีก็มีนะคะ เรามีรางวัลสำหรับคนที่อยู่เกิน5 ปี8 ปี10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมให้ด้วยว่าอ่า
ทุกๆปีนี่จะมีคนเพิ่มขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็
ค่ะ
จะแจกแบบเหมือนเป็นเหรียญโชคดีมั่งแหวนโชคดีมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้พนักงาน
อ่า อืมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาอยู่มานานกับเรา
ค่ะค่ะ
สาขาแรกที่ไหนคะคุณติ่ง
สาขาแรกก็ที่จุฬา12นะคะตรงหลังสนามกีฬานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะตอนนั้นไปทำไมไปดูทำเลอยู่ตรงนั้น
จริงๆแล้วได้ค่าเช่า สำคัญที่สุดคือเรื่องค่าเช่าเพราะว่าตอนที่เราลงทุนแรกๆนี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเงินทุนก้อนสุดท้ายของเราแล้ว
ค่ะ
เราก็ดูว่าทำไงให้ safe ที่สุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไปดู
อืม
ย่านธุรกิจโอ้โหค่าเช่าเป็นแสนเนี่ยค่ะเราไม่ไหวแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะขายดีแค่ไหนใช่ไหมคะก็พอดีว่าตึกตรงนี้เป็นเพื่อนของคุณแม่
อืม
ซึ่งเป็นตึกที่ท่านเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟแนนซ์
อืม ค่ะ
พอไฟแนนซ์เริ่มแบบว่าธุรกิจเขาเริ่มแบบลูกค้าไม่เยอะแล้วเขาก็มีย้ายไปที่อื่นใช่ไหมคะตรงนั้นก็ว่างลง
ค่ะ อืม
ก็ได้ที่แล้วราคาไม่สูงเพราะว่าคุณอาบอกว่า ค่าเช่าอ่ะก็ เท่าที่จ่ายได้อะไรประมาณนั้นเหมือนกับช่วยเหลือลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมก็เหมือนช่วยลูกหลานอย่างนี้อ่าอ่ะตัดสินใจละตัดสินใจเปิดร้านอ่ะได้ละราคาค่าเช่าพนักงานพร้อมละ
ก็ ได้ราคาที่ถูก ค่ะ ค่ะพนักงาน
เมนูอาหารราคาแรก
ค่ะเมนูก็จะได้จากเดิมที่เรา ไปเรียนรู้จากครอบครัวที่ทางใต้นะคะค่ะก็แรกๆก็มีประมาณ20-30เมนูนะคะ
ๆค่ะ อืม
ก็เรียนรู้ทำเอง เราต้องไปลงมือฝึกเองเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาสอนใช่ใช่กับสามีค่ะ
คุณติ่งลงเองทั้งหมดเลยอืม ค่ะตอนแรก
กับคุณธีรภพ
ค่ะ
ซึ่ง
สองคนลุยกันอยู่ในครัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เราก็มาสอนพนักงานอีกทีแล้วก็มีแบบให้เชฟมา
ค่ะ
มาฝึกกับเราอีกทีนะคะ
อืม
คือ เชฟจากโรงแรมหรืออะไรเนี่ยที่มานี่คือต้องมาผ่านสูตรของเรา
อ๋อเพราะ
ค่ะ เราได้ความชำนาญจากเขาแต่ว่าเรื่องสูตรนี้ต้องเป็นสูตรของโชคดีติ่มซำ
ถึง อืม สูตรเฉพาะของเราเลย
ค่ะ สูตรเฉพาะ
ถึงจะเป็นรสชาติแบบนี้ความอร่อยแบบนี้อ๋อค่ะอ่ะตอนแรกเปิดสาขาเปิดครั้งแรกละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีโฆษณาอย่างที่บอก
ค่ะ
แล้วลูกค้าเข้ามายังไงคะ
ลูกค้าจะเข้ามานี่น่าจะเกิดจากการที่ ปากต่อปากค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เราจะแนะนำจากเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดก่อนเพื่อนของคุณแม่เพื่อนของเราเพื่อน
ค่ะ เพื่อนคุณอานั่นแหละ
ค่ะเพื่อนคุณอาอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
แนะนำมาทานแล้วพอว่าเอออร่อยแล้วราคาก็คือว่าไม่หนักกระเป๋าใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คือเราเปิดตัวครั้งแรกแค่15 บาทละ15บาทนะคะ
อ๋อตอนแรก
ถ้าเทียบกับโรงแรมนี่ก็คืออย่างต่ำก็คือ35 45อย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
เท่าตัวอืม
65ก็ยังมีค่ะที่เราไปตะเวนชิมนะคะแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้ห่างจากเราบางที่ของเรายังอร่อยกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม แหมก่อนเปิดตอนแรกก่อนเปิดนี่เราตะเวนทั่วกรุงเทพเลยมะ
ใช่ค่ะ
ชิมดูอืม
เราก็ชิมตามโรงแรมบ้างตามภัตตาคารบ้างค่ะทั้งในกรุงเทพทั้งใต้ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
มาเลสิงคโปร์ฮ่องกงเวลาไปเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปไหนก็แทนที่จะไปทานอย่างอื่นเราก็ไปชิมติ่มซำค่ะ
อืม อืม ค่ะ ติ่มซำอืมไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อทุกวันนี้ยังไม่เบื่อนะคะเวลารับแขกก็รับที่ร้าน
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ เกือบทุกมื้ออะไรประมาณนั้น
เกิดทุกมื้อเลยอ่ะแสดงว่าชอบจริงๆอืมโอเคอ่ะบอกการบอกต่อกันเนี่ยลูกค้าเข้าละลูกค้าเริ่มเข้าอ่ะแต่มันขยายมาหลายสาขาได้ยังไงคะคุณปิ่น
ค่ะ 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 ก็พอลูกค้าเข้ามาก็จากที่ อย่างช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะห้องเราตอนแรกเรามีห้องเดียวก็ต้องขยายเข้าไปข้างในแล้วขยายชั้นบนหลายห้องก็เต็มตลอดในช่วงพีคช่วงที่เที่ยงหรือ
อืม ค่ะ
ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลูกค้าจะเต็มร้านตลอด
ค่ะ อืม
แล้วลูกค้าเข้ามาก็เห็น ก็คือว่ากิจการการค้าขายดีว่างั้นเถอะค่ะ
อืม
ก็เขาก็มาถามว่าอยากจะเปิดร้านอย่างนี้มั่งอะขายแฟรนไชส์ไหม
อ๋อ
ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราว่าไปศึกษาเรื่องความรู้ในด้านของเรื่องแฟรนไชส์
ค่ะ
มาโดยเฉพาะค่ะ
อืมอย่างจริงจังเลยคราวนี้เพราะเนื่องจากว่าลูกค้ามาถามอืมแต่ลูกค้าคนนั้นมาทานก่อนที่ร้านอืม
ให้อย่างจริงจัง ค่ะ แต่พอ ใช่มาทานจนมาทานบ่อยจนเห็นว่าเออ ทำไม เขาเรียกเจ๊นะเจ๊ขายดีจังเลย
ค่ะ อื ม
อยากซื้อแฟรนไชส์ไปทำมั่งอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกอ๋อพอดีเรายังไม่ได้ทำตอนนั้น
ค่ะ ยังไม่ได้เซตระบบตรงนี้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะใช่ เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่แล้วจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณนี้เยอะเลย
อ่า ค่ะ
ก็ไปศึกษากันนะคะแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะคะใน3-4 ปีแรกนี่ก็คือยังไม่เปิดนะคะ
อืม อืม
จน กระทรวงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
เขามีจัดอบรมแฟรนไชส์รุ่นแรกๆเขาผ่านช่วงนั้นเขาอบรมผ่านไปแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีลูกค้ามาบอกแล้วก็มีญาติๆกันที่เป็น
อืม
ที่เขารู้เรื่องหลักสูตรนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มาบอกว่าอ้าวกระทรวงพาณิชย์เขามี
อ่า เปิดอบรมอืม
อบรมหลักสูตรนี้ ก็เลยไปขอเข้าโครงการค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่าต้องมี3สาขาแต่ตอนนั้นนี่เรากำ
อ๋อตอนนั้นเรามีกี่สาขา
ลังจะเปิดอีก2สาขาอยู่แล้วก็ช่วงที่เข้าไปขอเข้าโครงการเราก็ present ว่าเรามีอีก2ซึ่งกำลังจะเปิดเดือนหน้าอะไรเงี้ยนะคะก็เลยได้เข้าโครงการ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ยังไม่ได้เปิดหรอกนะแต่ว่ากำลังจะเปิดละ
ค่ะใช่ แต่ก็เข้าเงื่อนไขแล้วเพราะว่า
เข้าเงื่อนไขค่ะ
กว่าจะเริ่มอบรมก็เราเปิดสาขาไปเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับเราก็คืออยู่ในเงื่อนไขก็ว่าต้องมี3สาขาค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ได้เข้าโครงการ B2B รุ่น2
อ๋อรุ่นสองค่ะอืม ที่ร้านแรกที่จุฬาใช่ไหมคะอีกสองร้านเปิดที่ไหนคะคุณกิ่ง
ค่ะใช่ค่ะ เปิดที่เอกมัยแล้วก็ที่เซนต์หลุยส์ซอย3
ค่ะ ทำไมถึงมองอีกสองที่นี้ตรงนี้ล่ะ
อ่า
แสดงว่าจับกลุ่มคนทำงาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตอนแรกนี่คือเราคิดว่าลูกค้าของเรานี่น่าจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่วัยกลางคนขึ้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่การที่พอเราเปิดที่จุฬา12นี่ใกล้กับจุฬามหาลัยจุฬาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็จะมีทั้งออฟฟิศ จากตึกใกล้ๆนั้นแถวมาบุญครองแถวสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นักศึกษาที่จุฬา
ค่ะ ค่ะ อื
เข้ามาเราก็มองกลุ่มลูกค้าว่าไม่ใช่มีแต่ผู้ใหญ่มีกลุ่มวัยรุ่นด้วยกลุ่มคนทำงานด้วยเราก็เลยจะมองว่าเอาใกล้ที่ออฟฟิศทำงานบ้างบางสาขา
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บางสาขาก็ใกล้ชุมชนบางสาขาก็
อ่า
ใกล้มหาลัยค่ะที่ได้กลุ่มหลากหลายหน่อยนะคะ
ใกล้มหาลัยอ่า ค่ะ แสดงว่าติ่มซำทานได้ทุกกลุ่ม
ได้จริงๆแล้วได้ทุกกลุ่มค่ะ
อืม
เพราะว่าบางทีคนจะถามว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือกลุ่มไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าก็ได้ทุกกลุ่มเพราะว่า
อืม
แต่ละกลุ่มนี่ก็แต่ละช่วงเวลากับช่วงวันด้วยนะคะ เพราะอย่างวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นค่ะ
แบ่งงี้เหรอคะอ๋อยังไงคะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัว ค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพามาทานอืม
ครอบครัวจะพามากันทั้งครอบครัวทั้ง เต็มร้านทั้งเสาร์อาทิตย์เลยค่ะส่วนถ้าวันธรรมดาก็ช่วงเที่ยงก็จะเป็นออฟฟิศ
ค่ะ อ๋อออกมาทานกันอืม
พอช่วงเย็นก็จะเป็นออฟฟิศหรือว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็น
อืม
นักศึกษา
นักศึกษา
ค่ะ
อ๋อเลิกเรียน 3-4 โมงออก
เลิกเรียนแล้ว